สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับโรงพักระวังภัยมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเดิมนะครับวันนี้ สิบสอง สิงหาคมนะครับถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินะคุณวรพันธ์ครับ
ครับ นะฮะแล้วก็เป็นวันคล้ายวันประสูติของทางสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะฮะ
ครับหลายๆครอบครัวนะครับวันนี้คงแบบมีความสุขนะครับลูกก็กราบไหว้แม่แล้วก็พาครอบครัวคุณแม่ลูกแล้วก็ไปทานข้าวร่วมกัน
อ่า ครับ
ครับแต่ว่าในการรายการโรงพักระวังภัยวันนี้ก็มีเรื่องเตือนภัยต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนอกจากนี้ช่องทางที่จะติดต่อกับทีมงานรายการโรงพักระวังภัยก็มีหลายช่องทางนะครับ
นะฮะไปที่ช่องทางแรกท่านผู้ชมครับทาง
ครับ
Facebook ก็สายตรวจประชาชนนะฮะรวมไปถึงอาชญากรรมทันข่าวครับสามารถส่งคลิปหรือว่าภาพนิ่งที่ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นภัยกับตัวเองรวมถึงไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะก็สามารถส่งมาได้ทางช่องทางนี้ครับ รวมไปถึงทางเบอร์โทรศัพท์นะฮะสามารถร้องเรียนเข้ามาได้ฮะก็ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด นะฮะ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะโทรมาได้วันนี้มีทีมงานของเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรอรับสายท่านอยู่นะฮะ
ครับก็ส่งคลิปส่งภาพมานะครับแล้วก็มีการต้องฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับหากทีมงานติดต่อกลับว่าเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงคลิปไหนไม่ว่าจะเป็นคลิปเตือนภัยหรือว่าคลิปดีๆที่ท่านผู้ชมไปถ่ายไปเจอมาก็แจ้งมายังรายการ
ครับ ครับ อืม ครับ
โรงพักประชาชนนะครับนอกจากนี้ก็เข้ามาใน Facebook สายตรวจประชาชนครับ
ครับนะฮะอ่ะท่านผู้ชมฮะไปเรื่องร้องเรียนก่อนมีทางประชาชนที่อยู่ในถนนลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะร้องเรียนผ่านทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นบอกว่าตัวเองเนี่ยห้องพัก
ครับ
ตัวเองเนี่ยมีอาชีพขายผลไม้อยู่หน้า
ครับ
Imperial World ลาดพร้าวนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นก็กำลังขายของอยู่ปรากฏว่าห้องพักตัวเองเนี่ยถูกคนร้ายงัดเข้าไปก่อเหตุเนี่ยฮะนี่คือบ้านพักห้องเช่านี่ฮะที่มีนกกรงหัวจุกอยู่สองอันเนี่ยฮะสองตัวเนี่ยคือเป็นบ้านของผู้เสียหายรายนี้ถูกคนร้ายเนี่ยเข้าไปงัดประตูแล้วก็เอาทรัพย์สินไปเป็นทองคำเนี่ยหนักสิบหกบาทนะฮะ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงพระเครื่องมีพระเครื่องมีเศษเหรียญสมัยโบราณรวมไปถึงแบงก์ต่างๆมูลค่าเนี่ยก็หลายหมื่นบาททีเดียวท่านผู้ชมฮะนี่คือใบหน้าโฉมหน้าของผู้เสียหายนะฮะนี่ฮะก็ผมไปลงพื้นที่มาทางผู้เสียหายรายนี้พาไปดูจุดเกิดเหตุแล้วก็พาไปดูรถต้องสงสัยซึ่งมี กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้บางส่วนนะฮะจับภาพรถต้องสงสัยได้เนี่ยผมก็เข้าไปดูที่บ้านเขาก็ปรากฏว่าเล่าให้ฟังว่าคนร้ายเนี่ยงัดหมดไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บเงินนะฮะตู้หิ้งพระรวมไปถึงตู้เสื้อผ้าท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ก็โอ้โหทุกวันนี้คดีก็ไม่มีความคืบหน้ายังติดตามคนร้ายไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงผู้เสียหายรายนี้กันดูครับ
เนี่ยงัดเนี่ยงัดหน้าบ้าน งัดงัดก่อนแล้วเขาก็ล้วงเนี่ยล้วงบานเกล็ดแล้วก็ไปเปิดลูกบิดเขางัดเสร็จแล้วก็ปิดประตูนะปิดประตูแล้วทำลูกกุญแจห้อยไว้เหมือนเหมือนรอยว่าไม่มีรอยงัดไงเข้าใจป่ะ แต่พอดีแฟนมาก็เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันห้อยลงไงเขานึกแล้วว่าห้องต้องโดนงัดแน่เลยเขาก็เลยไม่เปิดประตูไงเขาก็โทรถามหนูโทรหาหนูว่ามีขโมยอ่ะงัดห้องเอาของไปหมดแล้วว่าเงี้ย ก็เลยก็เลยไม่เปิดประตูไม่อะไรก็รอให้กองพิสูจน์หลักฐานมาใช่ไหมเขาให้เขาเปิดเข้าไป นั่นแหละ ก็เลยไม่จับอะไรทั้งนั้นของในบ้านไม่ได้จับเลยเนี่ยมันก็งัดหมดเลยเนี่ยเนี่ยตู้เนี้ยมันก็งัดหมดเนี่ยงัดของที่อยู่ในตู้เนี่ยมาไปหมดเลย งัดหมดเราจะเก็บทองไว้ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็พระ ทองแล้วก็พระทองสิบหกบาทแล้วก็พระอีกพระเยอะที่เนี่ยเอาไปหมดเลยเนี่ยเหลือไว้แค่เนี้ยพระอยู่ที่เนี่ยเอาไปหมดเลยพระไม่ใช่ว่ามีแค่ในนั้นนั้นเราเก็บไว้เฉพาะที่องค์สำคัญเท่านั้น
อืม
องค์ใหญ่ๆที่มีราคาเราเก็บไว้สมเด็จทั้งหมดห้าองค์ที่เอาไปอะนะแล้วก็เนี่ยที่ในเนี้ยเอาไปหมดเลยเขาเอาไปหมดเลยเราจะวางวางไว้เขาก็เอาไปหมดนะของเนี่ยในเก๊ทุกอย่างเนี่ยของที่เป็นเศษตังค์ที่เป็นอะไรที่เราเก็บไว้อะเขาก็เอาไปหมดตังเก่าตังแก่ตังแบงค์ยี่สิบแบงค์สิบแบงค์ห้าร้อยรุ่นเก่าๆอ่ะหนูสะสมไว้อะต้องเจ็ดพันนะ เอาไปหมดเลยเนี่ยแล้วพระไม่ได้อยู่ที่เดียวตรงเนี้ยเขาก็รื้อหมดนี่เขาก็ค้นหมดเนี่ยค้นหมด
เปิดอย่างนี้เลยฮะ
เปิดอ้าหมดเลยเนี่ยเปิดอ้าหมดเลยเปิดอ้าหมดเลยแต่
ตอนเรามาเห็นสภาพห้องเราครั้งแรก
บานกระจายหมดเลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่อยู่สภาพแบบนี้จริงๆถ้าเราออกจากห้องไปห้องเราจะเรียบร้อยอยู่สภาพอันนี้เขาเปิดหมดเลยเปิดอ้าอันนี้ก็ล้างออกมาบานเนี่ยแล้วพระที่อยู่ตรงเนี้ย พระที่เวลาเราเวลาเราไปหาพระผู้ใหญ่อะไรมาพระเก่าพระที่ว่าเขาอยู่ในขันน้ำมนต์อะไรนะของเราก็มีนะอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ค้นออกไปหมด ไม่เหลือหรอก พูดง่ายๆพระเป็นร้อยองค์อะที่เขาไปอะไม่ใช่แค่สองสามองค์ ไปหมดทุกอย่าง นั่นแหละไม่เหลืออะไรหรอกเหลือแค่โทรทัศน์กับคอมแค่นี้เองนอกนั้นเอาไปหมดเลยอืม
ตกใจ
ก็ร้องไห้อะช็อกเหมือนกันแล้วที่ได้รู้ครั้งแรกอะ แต่จริงๆอะมันไม่น่างัดเอาได้หรอกเพราะมันแค่เที่ยงห้าสิบเอ็ดเอง มันกลางวันอะเนี่ย ป่ะมันกลางวันเราอยู่มาต้องนานแล้วนะอยู่มาต้องสิบแปดสิบเก้าปีแล้วนะที่เนี่ยไม่เคยมีการงัดเลยเล่มรถหนูมันยังเอาไปเลยแต่หนู
ตอนนี้งัดเสร็จแล้วนะครับ รถจะวนออกไปรับคน ฝั่งโน้นนะ ฝั่งซอยเจ็ด นี่รถเข้ามาทางนี้ซอยเก้านะครับ วนออกไปรับ แล้วก็มันจะมีกล้องอีกตัวนึงครับ ที่จับตอนที่รถวิ่งไปรับคนแต่มันไม่ชัดนะฮะ มีกิ่งไม้บัง
มีกิ่งไม้บังเนาะกำลังไปหาภาพกล้องวงจรปิดว่ารถวิ่งเข้าออกรถต้องสงสัยใช่ไหมแล้วเขาโทรมาถามหนูว่า ฮัลโหลคุณขวัญเรือนใช่ไหมคะบอกใช่ค่ะอ่ารู้สึกว่าวันนี้ตอนบ่ายตอนประมาณเที่ยงเที่ยงอ่ะห้องคุณถูกงัดใช่ไหมบอกใช่หนูก็อึ้งเนาะเพราะเสียงที่โทรมาเป็นคุ้นๆแล้วเบอร์เบอร์โทรมันเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์สองหนูก็ถามว่าคุณคุณเป็นใครเขาก็บอกว่าเขาเป็นตำรวจอยู่สืบที่สนโชคชัยสี่ชื่อวิษณุหนูจำได้เขาบอกว่าเขาอยากทราบว่า ทองของคุณอะน้ำหนักเท่าไหร่แน่หนูก็บอกไปว่าสิบหกบาทตอนนี้ของของคุณนะถูกปล่อยแล้วนะว่างี้ผมรู้ตัวด้วยว่าใครเป็นคนเอาเขาว่างี้อ้าวแล้วพี่รู้แล้วพี่ทำไมไม่ไม่จับให้หนูล่ะหนูก็ว่าอย่างนี้ไงนั่นแหละหนูก็บอกว่าถ้าได้ตัวคนร้ายหรือว่าได้อะไรเบาะแสหนูก็มีรางวัลให้หนูก็ว่างี้นั่นแหละเขาบอกว่าถ้ายังไงผมจะติดต่อมาใหม่แต่อยากทราบน้ำหนักทองหนูก็เลยบอกว่าสิบหกบาท นั่นแหละแค่นี้เขาก็ไม่โทรกลับมาทั้งๆที่หนูไม่ได้แจ้งความกับตำรวจกับร้อยเวรนะว่าว่าหนูไม่ได้ให้ชื่อจริงหนูไม่ได้ให้ชื่อนามสกุลแล้วก็ไม่ได้ให้เบอร์ใหม่ของหนูด้วยแล้วก็โทรกลับมาหาหนูได้ยังไงหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนั่นแหละถ้าถ้าเป็นตำรวจอะเขาใช้เบอร์ศูนย์สองทำไมเขาทำไมไม่ใช้เบอร์มือถือของเขา
เนี่ยฮะนี่คือเสียงของทางผู้เสียหายฮะ
ครับ
คือเมื่อเช้าที่ผมไปเนี่ยก็โอ้โหบ่นบ่นมากเลยเพราะเขาอยู่ที่พื้นที่นี้มาเนี่ยสิบแปด สิบเก้าปีแล้วเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุลักษณะนี้เลยนะท่านผู้ชมฮะแล้วตรงจุดนั้นเนี่ยที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่สามารถทะลุเข้าออกได้สองซอย
ครับ
มันก็เลยเป็นจุดที่สามารถก่อเหตุได้ง่ายแต่ปัญหาที่ตามมาคือว่าภาพวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้แค่รถต้องสงสัยและส่วนในกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่สามารถบันทึกขานะฮะ เท้าของทาง คนร้ายได้เท่านั้นเองไม่สามารถพบใบหน้าได้นะฮะ
ครับก็สูญเสียทรัพย์สินไปหลายรายการนะสิบกว่าปีที่อาศัยอยู่ตรงนี้แต่ว่าคนร้ายนี่รื้อทรัพย์สินไปเกือบหมดทั้งทั้งห้องเลยนะแต่ว่าในส่วนของความคืบหน้าด้านคดีนะครับว่ามีการติดตามจับกุมมีการสืบสวนหาตัวคนร้ายไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับไปพูดคุยกับร้อยตำรวจโทเอกฤทธิ์รูปสะอาดนะครับพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยสวัสดีครับผู้กองครับ
อืม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้กองเอกฤทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผู้กองครับผู้กองได้รับแจ้งจากคุณขวัญเรือนก่อนหน้านี้ที่มีคนร้ายเข้าไป งัดห้องพักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับตอนที่รับแจ้งทางผู้เสียหายได้มีการแจ้งไหมครับว่ามีทรัพย์สินสิ่งของสูญหายมากน้อยขนาดไหนครับ
ต่อแจ้งครับก็บอกว่าเป็นพวกทรัพย์สินประเภททองแล้วก็เป็นพระพระเหรียญพุทธรูปอะฮะ
ครับ
ครับ
พระ เป็นเป็นหลายรายการพระนี่ก็บอกว่าเป็นเป็นร้อยอะฮะ
ครับอืม
พฤติกรรมคนร้ายเป็นยังไงฮะผู้หมวดฮะ
ก็เท่าเท่าที่เห็นนะฮะเท่าที่ว่าทางผู้เสียหายเขาดำเนินการเอากล้องเอาอะไรมาให้ดูก็คือว่า ช่วงแรกๆนะครับรถมาก่อนรถที่ต้องสงสัยนะฮะเรายังไม่รู้ว่าคันนั้นใช่หรือไม่ใช่
ครับ
มาดูลาดราวพอคุณขวัญเรือนออกจากห้องเป็นคนสุดท้ายเนี่ย ก็ไปจอดไว้ข้างหลังตึกที่แกอยู่ตึกพูนสุข ก็เข้ามาทำการงัดอะไรกัน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ ออกไปเขาที่ว่าดูเพราะว่ารถคันนี้เขาเขายืนยันว่าเขาไม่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 เคยเห็นเข้ามาตรงนี้แล้วพฤติการก็คือจอดรอนานแล้วก็วนสองสามรอบอะไรเงี้ย
ครับ อืม ก็คือก่อนก่อเหตุเนี่ยคือรถคันดังกล่าวเนี่ยคือมีการขับมารอบหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไปจอด
ใช่ครับไปจอด
แล้วทิ้งทิ้งระยะเวลาจากที่ไปจอดแล้วก็ขับออกไปนี่นานไหมครับ
ก็ประมาณสองชั่วโมงฮะจอดจนกว่าจนผู้เสียหายทำพี่ขวัญเรือนเนี่ย
ครับ
ออกจากห้องไป
อืม ครับ
ครับดูแล
พอพอคุณขวัญเรือนออกจากห้องไปรถคันนี้ก็ยังจอดอยู่ แต่หลังจากนั้นกล้องวงจรปิดจับ จับภาพได้ไหมครับว่าเขาออกไปกลับไปตอนกี่โมง มีจับภาพได้ไหมครับ
จับจับเอาจับภาพตอนออกได้ครับตอนเข้าไปจอดแล้วก็ตอนออก
ครับ อืม ก็คือตอนนี้คือรถคันดังกล่าวคาดว่าเป็นรถที่ต้องสงสัย
ครับ
ใช่ฮะ
เห็นทะเบียนอะไรไหมครับ
ครับ
เห็นแต่
ทะเบียนนี้ไม่ทราบเพราะว่าผมส่งภาพเคลื่อนไหวไปให้ทางพิสูจน์หลักฐานครับเพราะว่า
ครับ
ดูแล้วกล้องความคมชัดผมดูไม่ได้ฮะต้องไปให้ทางนี้เขาดูก็ส่งเป็นไฟล์ภาพไปให้เขาดูครับ
ครับตอนนี้พอขยายได้ยังฮะ
ครับ
เดี๋ยวต้องทำหนังสือเร่งไปอีกทีนึงนะ
อืมครับผู้หมวดฮะเห็นว่าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยคนร้ายเนี่ยน่าจะก่อเหตุหรือว่าเป็นมืออาชีพหรือเปล่าฮะ
ครับ
เป็นมืออาชีพหรือเปล่าอืมเท่าที่เขาส่งนี้จับตาไม่น่าจะเพราะมืออาชีพไม่น่าจะทิ้งไขควงของตัวเองไว้ตรงนั้น
อืม ครับ
ครับ
น่า
อืม
สันนิษฐานได้ไหมครับ น่าจะเป็นคนระแวกในหอพักในที่พักย่านเดียวกัน เพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวของคุณขวัญเรือนเป็นอย่างดีว่าจะออกเวลาไหนยังไง แล้วมีทรัพย์สินภายในเยอะด้วย
อืมอันนี้ก็ทางทางพี่ขวัญเรือนเองเขาก็สงสัยแต่ผมก็ยังยืนยันอะไรไม่ได้อะครับเพราะ
ครับ
ครับ
ว่ามันเป็นข้อสงสัยของทางทางพี่เขา
ครับ
ซึ่งไม่มีหลักฐานอะไรที่จะมายืนยันกับผม
อืม ครับผู้หมวดฮะ
ถามว่าจะมีคนในหรือว่าคนที่อะไรรู้เห็นไหมมันก็อาจจะมีส่วน
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้เราดูไหมฮะว่าตอนนี้คิดว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ
ก็เดี๋ยวถ้าได้ป้ายทะเบียนมาก็ต้องเรียกรถคันนั้นนะ
ครับ
มาเป็นพยานดูว่าในวันนั้นคุณวนเพราะอะไรอะไรยังไง
อืม
ครับ
ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับผู้กองครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ร้อยตำรวจโทเอกฤทธิ์รูปศาสตร์นะครับ
ครับ
พนักงานสอบสวนสน.โชคชัย กล้องวงจรปิดอย่างที่บอกคุณวรพันธ์คือจับได้เฉพาะรถที่เข้าออกแต่ไม่แน่ใจว่ารถคันนี้จะเข้ามาก่อเหตุหรือไม่
อืม ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นนี่คือสันนิษฐานไว้ก่อนว่าพฤติกรรมคือน่าสงสัยมาจอดในจังหวะที่คุณขวัญเดินออกจากบ้าน
อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการจอดรออยู่บริเวณหลังด้านหลัง
อืม ครับ
ก่อนที่จะมีการรื้อค้นทรัพย์สิน ทรัพย์สินหายแล้วก็มีการขับรถออกไป
ครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะภาพวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกรถได้แต่เวลาซูมเข้าไปเนี่ยมันมองไม่เห็นเลขทะเบียน
ครับ
ถ้า ทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยสามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยซูมเลขทะเบียนออกมาได้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการออกหมายเรียกให้ทางเจ้าของรถเนี่ยมาเพื่อให้เมื่อเพื่อให้การกับเจ้าหน้าที่นะฮะแต่ตอนนี้ก็ต้องรอ
ครับ
นะฮะนี่ฮะก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเก็บมาตั้งตั้งแต่เกิดนะฮะพวกเศษเหรียญพวกแบงก์เก่าๆแต่มาโดนก่อเหตุลักษณะนี้เนี่ยฮะร่องรอยการงัดแงะประตู ก็โดนไปหมดเหลือแค่นี้แล้วฮะ
ครับ
นะฮะ
ก็ต้องป้องกันตอนนี้ภัยต่างๆโจรก็เยอะนะครับในบ้านเราก็ต้องระมัดระวังกันนะครับบางทีกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงส่วนเดียวก็ไม่สามารถที่จะปราบปรามป้องกันหรือติดตามจับกุมคนร้ายได้เบื้องต้นก็คือเราต้องระมัดระวังทรัพย์สินของเราไว้ก่อนนะครับ ไปเรื่องของ
ครับอืม
สภาพดินฟ้าอากาศคุณรพันธ์ท่านผู้ชมครับ
กับ
หลังจากที่มีพายุมังคุด พัดถล่มในพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับแล้วก็หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังแล้วก็ส่งผลกระทบให้ ไปท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดลำพูนนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาก็เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมในสองตำบลในอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับหลังจากที่มีฝนตกหนักตลอดทั้งวันติดต่อกัน เนื่องมาจากอิทธิพลของพายุมังคุดนะครับแล้วก็ส่งผลให้ฝนตกตลอดทั้งคืนปริมาณน้ำในคลองชลประทานสาขาเชื่อมต่อจากแม่น้ำปิงนะครับเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ทำการเกษตรริมฝั่งน้ำในตำบล ในตำบลประตูป่านะครับแล้วก็ตำบลริมปิงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับเนื่องจากว่ามีน้ำปิงมีระดับน้ำสูงจากฝนตกหนักทำให้น้ำเหนือไหลมาอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านสี่หมู่บ้านในตำบลประตูป่าแล้วก็สองหมู่บ้านในตำบลริมปิงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนกว่าสามสิบหลังคาเรือนนะครับ ถูกน้ำท่วมสูงกว่า สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรแล้วก็สวนลำไยสวนผักผลไม้ถูกน้ำท่วมกว่าห้าร้อยไร่นะครับ
ครับก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเป็นผลกระทบเหมือนกันนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดเชียงใหม่ลดลงแล้วแต่พอมันลดลงจากเชียงใหม่จังหวัดที่ได้ผลกระทบตามมาเนี่ยก็คือลำพูนเนี่ยแหละฮะ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ระดับน้ำปิงเนี่ยสูงขึ้นกว่าเมื่อวานเนี่ยสามสิบเซนติเมตรนะฮะน้ำเนี่ยไหลเข้าลำเหมืองสาขาต่างๆที่มีอยู่กว่าสิบแห่งในพื้นที่ลำพูนนะฮะทำให้น้ำไหลทะลักเข้ามาตามประตูระบายน้ำต่างๆชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยต้องมาช่วยกันเร่งปิดประตูน้ำนะฮะแต่ไม่สามารถปิดได้ทันครับทำให้น้ำจากแม่น้ำปิงเนี่ยไหลเข้าท่วมพื้นที่ไร่นาสวนลำไยในพื้นที่การเกษตรอย่างรวดเร็วเลยนะฮะก็เข้าไปเอ่อล้นท่วมตลิ่งเข้าบ้านเรือนประชาชนฮะเห็นว่าตอนนี้ชาวบ้านจากสองตำบลนะฮะได้มีการเร่งช่วยกันนำทรายและกระสอบทรายมาช่วยกันบรรจุทรายทิ้งลงในลำเหมืองพญาอุดแล้วทำเป็นคันกั้นน้ำหน้าประตูน้ำนะฮะจากนั้นนำผ้ายางมาคุมป้องกันน้ำที่กำลังมีระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยฮะ
ครับ
ซึ่งจากฤทธิ์พายุมังคุดเนี่ยทำให้ฝนตกอย่างต่อเนื่องซึ่งทางนายมานพอินศรีนะฮะนายกเทศมนตรีตำบลประตูป่าอำเภอเมืองลำพูนก็บอกว่า ก็หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะต้องมีการช่วยเหลือนะฮะและเร่งประกาศเสียงตามสายให้มาช่วยกันนำทรายแล้วก็กระสอบทรายเนี่ยผ้ายางด้วยนะฮะมาปิดประตูกั้นน้ำไว้เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่อไปครับ
ครับที่จังหวัดลำพูนเนื่องมาจากว่าน้ำท่วมเพราะว่าถือว่าเป็นแอ่งแอ่งรับน้ำจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับซึ่งทำให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า
ครับ อืม
สามสิบ หลังคาเรือนนะครับหลังจากที่เกิดน้ำท่วมฝนตกหนักเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ในขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ทางหัวหน้าเวรศูนย์อุตุอุทกวิทยาแล้วก็บริหารน้ำภาคเหนือตอนบนนะครับคุณ
อืม
ก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะครับบอกว่าขณะนี้คือปริมาณแม่น้ำปิงตอนนี้คือยังไม่น่าเป็นห่วงมากนะครับเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำปิงขณะนี้ ก็จะไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ก็ได้ลดลงแล้วนะครับโดยล่าสุดช่วงเวลาบ่ายสองโมงของวันนี้นะครับที่สถานีวัดระดับน้ำ พี หนึ่ง บริเวณสะพานนวรัตน์นะครับสามารถวัดได้ สองจุดห้าเจ็ด เมตรนะครับขณะที่จุดวิกฤตที่น้ำจะล้นตลิ่งก็คืออยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ เมตรส่วนที่สถานีวัดน้ำ พี หกสิบเจ็ด ที่บริเวณแม่แตงนะครับวัดได้ หนึ่งจุดห้าห้า เมตรแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
สำหรับปริมาณน้ำที่ไหลอยู่ตอนนี้คืออยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อเทียบกับความจุของน้ำปิงที่จะสามารถรับได้ สี่ร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
อืมนี่ฮะนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะของอุทกภัยที่ภาคเหนือท่านผู้ชมครับไปอีกเรื่องนึงฮะวันนี้วันแม่หลายๆหน่วยงานรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยก็ได้มีการถวายพระพรรวมไปถึงจัดกิจกรรมต่างๆนะฮะแต่ก็มีประชาชนทั่วไปก็ยังมีการจัดทำบุญนะฮะเลี้ยงอาหารฟรี
ครับ ครับ ครับ
นะฮะผมพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดนะเอ่อขอนแก่นดีกว่า
ครับ
ขอนแก่นเนี่ยก็มีเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่งท่านผู้ชมครับเป็นร้านอาหารตามสั่งนะฮะเปิดบริการขายอาหารไม่ใช่ขายหรือแจกอาหารฟรีนะฮะก็เห็นว่าทำไปเนี่ยเพื่อจะเป็นการทำบุญแล้วก็ คือทำบุญให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วเนี่ยก็ทำบุญให้กับแม่ตัวเองที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะฮะก็ที่ขอนแก่นเนี่ยเจ้าของร้านนี้นะฮะชื่อว่าคุณอารยาเถาหมออายุ สามสิบแปด ปี แล้วก็ได้ร่วมกับญาติพี่น้องนะฮะช่วยกันทำอาหารมีสองเมนูหลักก็คือก๋วยจั๊บน้ำข้นไก่แล้วก็หอยทอด นอกจากนั้นเนี่ยได้เตรียมข้าวผัดไว้สำรองเผื่อประชาชนมาเยอะแล้วก็ไม่พอทานนะฮะนอกจากนี้ก็มีทั้งน้ำอัดลมน้ำเย็นขนมฟักทองใส่ขันโตกบรรจุกล่องพลาสติกนะฮะก็เปิดให้กินฟรีหน้าร้านเลยฮะซึ่งร้านที่นี่เนี่ยเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
ครับ
อยู่สุดซอยโคลัมโบหลังรั้วสถานพินิจเด็กและก็เยาวชนขอนแก่นนะฮะและติดรั้วโรงเรียนศรีหราชเดโชชัยอยู่ในอำเภอเมืองเนี่ยนะฮะโดยมีชาวบ้านเนี่ยทยอยไปกินอาหารที่ร้านจัดเลี้ยงฟรีเนี่ยเนื่องในโอกาสวันแม่เนี่ยนะฮะก็มีการติดป้ายขนาดใหญ่เลยนะฮะขอความเชิญชวนเลยให้กินฟรีในวันที่ สิบสอง สิงหานี้
ครับ
ผู้ที่อาศัยในชุมชนและก็ผู้ที่สัญจรไปมาบางคนที่ไม่สะดวกนั่งรับประทานนะฮะก็สามารถสั่งใส่ถุงหิ้วกลับบ้านได้อย่างเต็มที่เลยฮะหรือว่าบางคนเนี่ยนั่งกินอิ่มแล้วก็ยังสามารถใส่ถุงหิ้วไปได้อีกด้วยนะฮะก็เห็นว่าคุณอารยาบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยขนาดเตรียมของยังไม่เรียบร้อยนะฮะก็มีคนมานั่งรอละบางคนเนี่ยก็มาช่วยจัดของแล้วก็มีหลายคนเนี่ยกินมากกว่าสองชามขึ้นไปฮะแต่หอยทอดเนี่ยตัวเองจะทำใหม่แล้วก็สดๆอยู่ตลอดนะฮะก็มีคนเนี่ยต่อคิวรอเพราะฟรี
ครับ
<laughs> นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าตัวเองที่ทำไปเนี่ยก็เพราะว่า หนึ่งละอยากทำบุญนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถวายเป็นพระราชกุศลแล้วก็ทำบุญให้กับแม่ตัวเองที่เพิ่งเสียชีวิตไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับก็มีคนใจบุญทำบุญเลี้ยงเยอะนะครับ
นะฮะ
แต่ในขณะที่จังหวัดนครราชสีมาก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นทหารชั้นผู้น้อยใจดีนะคุณวรพันธ์ท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ก็ควักเงินของตัวเองนะทำข้าวมันไก่เลี้ยงชาวบ้านเนื่องในโอกาสวันแม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณแม่ด้วย แล้วก็ที่ผ่านมาก็ ทำมา หลายปีเหมือนกัน และปีนี้ก็ใช้เวลาเวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ
ครับ
ข้าวมันไก่ที่ทำก็หมดเลยครับวันนี้นะฮะจากบริเวณหน้าถนนวัดหนองบัวรองนะครับ ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ จ่าสิบเอกปรัชญาหอมจำปานะครับ
ครับ
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งสังกัดกองบัญชาการกอง อ่ากองบัญชาการ ทหารราบที่สามค่ายสุรนารีนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะพร้อมด้วยนางอัมพรหอมจำปาอายุ
เนี่ยฮะ ครับ
สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็น ภรรยานะได้นำข้าวมันไก่พร้อมน้ำดื่มมาเปิดโรงทานนะครับ เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็นักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมารับประทานอาหารฟรี โดยมีประชาชนนะครับมาเข้าแถวรอรับแจกข้าวมันไก่เป็นจำนวนมาก ซึ่งจ่าสิบเอกปรัชญานะครับก็เปิดเผยนะครับบอกว่าตัวเองอ่ะคือกับภรรยามีอาการเจ็บป่วยแล้วต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีอย่าง มาตลอดนะฮะแต่เนื่องจากวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลที่ประชาชนชาวไทยทุกคนนะฮะจะร่วมกันทำความดีเพื่อเป็นพระราชกุศลนะครับ เนื่องใน วันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหานะครับ ทางครอบครัวของครอบครัว ของจ่าสิบเอกปรัชญานะครับ ก็ได้ทำได้มีการ นำข้าวมันไก่
ครับ
ก๋วยจั๊บนะฮะประมาณอ่า
นะฮะ
ยี่สิบห้ากิโลกรัม มาทำแล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชน แล้วก็มีน้ำอัดลมแจกให้รับประทานฟรีตลอดทั้งวันเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าแป๊บเดียว สองชั่วโมงกว่าก็หมดแล้ว
นี่ฮะ
อืม
คนต่างจังหวัดเนี่ยใจบุญสุนทานเยอะนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
แต่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยหายากเหลือเกิน <laughs> นะฮะอ่ะ
ก็มีนะฮะก็มีใจดีเยอะที่ว่าไปทำบุญเลี้ยงทำทานให้กับคนที่ด้อยโอกาสในการที่จะดื่มในการที่จะกินในวันแม่
กับ ฮะ ครับ
สิบสอง สิงหาคม
กับอ่ะท่านผู้ชมพักสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรามีภาพแล้วก็ไปดูบรรยากาศเกี่ยวกับงานถวายแล้วนะคนดีศรีสยาม
ครับ คนดีศรีสยามครับ
นะฮะเป็นอย่างไรพักครู่เดียวครับ